สิ่งนี้เป็นอะไรได้บ้าง มาแข่งกันนะ
ครับผม
เป็นเอ่อวิปครีมค่ะ
เป็นดิวโดค่ะ นี่มีไอ้
อันนี้ของผมเป็นกระสุนปืนใหญ่ฟุบฟุบฟุบ
เป็นพริกไทยครับ
เออ
อันนี้เป็นเซียมซีค่ะ
เอออันนี้เป็นที่นวดแป้งครับ
เป็นกระบองค่ะ
เออ
เป็นบงบงของ บี ที เอส ครับ
เป็นดาบ lightsaber
วงวงวง
เป็นที่เขียนคิ้วค่ะ
เฮ้ย
เป็นเก้าอี้ค่ะ เมื่อยเมื่อยจังนวดตูดดีกว่า
ไม่น่าจะได้
เป็นอะไรดีวะเป็นเป็นเป็นออมสินกระปุกออมสิน
เออ ได้หยอดตังหยอดตัง
ของผมเป็นหลอดไฟ
เป็นแหนบค่ะ
เป็นศาสตร์ครับ
เออ
เป็น
ผมมีเยอะเลยเร็ว
อะไรอ่ะอ้าเดี๋ยว ทำไมเราคิดไม่ออกวะ